ทีนี้พาไปเลยบรรยากาศที่เบตงกันบ้างค่ะ
ม
ต้องบอกว่าผู้ปกครองในอำเภอเบตงจังหวัดยะลานะคะ เขาพาบุตรหลานอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปีค่ะ เข้ารับการฉีดวัคซีนไฟเซอร์สูตรสำหรับเด็กนะคะ วันแรกเนี่ยต้องบอกว่าคึกคักเลยค่ะ นี่แหละค่ะพ่อแม่ผู้ปกครองในพื้นที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลา ก็ตื่นตัวนะคะพาบุตรหลานที่มีอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปี ไปรับการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ที่โรงพยาบาลเบตงวันแรกหวังอีสร้างภูมิคุ้มกันลดความเสี่ยงจากโควิด สิบเก้า และการป้องกันการเกิดคลัสเตอร์ในโรงเรียนค่ะ ผู้ปกครองรายหนึ่งนะคะ ก็บอกว่าส่วนมากในลูกชายจะเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้าน แต่ว่าพ่อแม่เนี่ยก็ยังต้องออกไปทำงานข้างนอก แล้วก็กลัวว่าอีพาดนำเชื้อโควิด
อืม
สิบเก้า เนี่ยมาให้ลูก ก็เลยตัดสินใจค่ะพาลูกมาฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า เพราะว่าเชื่อว่าการได้รับวัคซีนเนี่ยจะลดความเสี่ยง ถึงแม้ว่าจะกังวลเรื่องผลข้างเคียงอยู่บ้างค่ะ
นางวันนาโต๊ะมันพยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษกลุ่มงานการพยาบาลชุมชนโรงพยาบาลเบตงก็บอกนะคะว่าทางโรงพยาบาลเบตงเนี่ยได้เตรียมวัคซีนไฟเซอร์สูตรสำหรับเด็ก
อืม
จำนวนสองร้อยโดสค่ะซึ่งวัคซีนหนึ่งโดสสามารถฉีดได้สิบคนเมื่อฉีดเข็มแรกไปแล้วก็จะเว้นระยะห่าง
ค่ะ
สามถึงสิบสอง สัปดาห์ก็จะมาฉีดเข็มที่สองนะคะก่อนเข้ารับการฉีดวัคซีนหากเด็กมีอาการป่วยอย่างเช่นมีไข้ร่างกายอ่อนเพลียควรรักษาให้หายก่อนค่ะส่วนเด็กที่มีโรคประจำตัวรุนแรงอาการยังไม่คงที่ควรจะได้รับการประเมินจากแพทย์ประจำตัวก่อนจะเข้ารับการฉีดวัคซีนด้วยค่ะ
อืม หลังจากฉีดแล้วนะคะ ก็ต้องนั่งสังเกตอาการเป็นเวลา สามสิบ นาทีค่ะ เพื่อเล่ว่าอาการข้างเคียงนี่มีอาการข้างเคียงไหม แม้ว่าอีเป็นในส่วนของเรื่องปวดบวมแดงเฉพาะที่ฉีดนะคะ
อืม
หรือว่าปวดหัวอ่อนเพลียเป็นไข้ไหม
อืม
โดยอาการเหล่านี้ค่ะ
ค่ะ
ก็จะให้ได้เองนะ พอเรากินยาลดไข้แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอภายในหนึ่งสัปดาห์ แล้วก็ไม่ควรให้บุตรหลานเนี่ยออกกำลังกายหรือว่าเล่น เออเล่นแรงๆ
ออกกำลังกายหนักๆกันนะ
ใช่ค่ะ บางคนเนี่ยอาจจะมีแบบปีนป่ายมั่งว่ายน้ำมั่ง
อืม
ก็คือต้องงดไปก่อนนะคะ เป็นเวลาเจ็ดวันค่ะ
ค่ะ
เพื่อป้องกันภาวะแทรกซ้อน ถ้าหากเกิดกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ ถ้าหากว่ามีอาการรุนแรงมันว่าเป็นเจ็บหน้าอก หายใจเร็ว เหนื่อยง่าย ใจสั่น ไข้สูงกว่า สามสิบเก้า องศาเซลเซียสเนี่ย หรือว่าปวดหัวรุนแรงมีอ้วกแล้วเนี่ยก็สามารถพาไปพบแพทย์ได้ทันทีเลยนะคะ
อืม นี่หลายคนพอกำลังจะฉีดปิดตาปีเลยนะคะ
กลัวเลยกลัว
น่าน่าจะเสียวแหละ
ใช่
<chuckles>
<laughs> ขนาดเราคนใหญ่เนี่ยก็คือกลัวนะ
บางคนกลัวเข็มไงนะคะ
อืม